นะครับ โอเค สวัสดีครับนะครับวันนี้นะครับมาติดตามนะครับผลการใช้จุลินทรีย์ระงับกลิ่นนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ซองวานนะครับ หรือว่าสองวันดีนะครับ ถ้าเป็นแบบกล่องนะครับ เป็น กล่องอย่างนี้นะครับ อันนี้จะเป็น แบบนะครับ อันนี้เป็นแบบแผงนะครับ อันนี้ก็ท่านสามารถที่จะในส่วนของ พ่อค้าแม่ค้านะครับร้านโชห่วยต่างๆนะครับ สามารถนำไปขายได้นะครับ อันนี้ขายอยู่ที่ราคา 40 บาทเนาะนะครับ 40บาท
ครับครับ
นะครับผม มาสอบถามนะครับ ทั้งเป็นทั้งผู้ใช้แล้วก็ผู้ขายด้วยนะครับ
ครับผม
ใช้แล้วเป็นไงบ้างครับ โอเคไหมระงับกลิ่นได้
โอเคครับนับกินได้ครับผม
ก่อนใช้แล้วมีปัญหาเรื่องส้วมไหมครับ
ก่อนใช้ใช่ไหม
ใช่ก่อนใช้ส้วมเนี่ยส้วมมันมีกลิ่นเหม็นไหมยังไง
อ๋อแต่
ก็ตอบตามความจริงเลยนะครับ
กินตอนนี้ไม่เหม็นครับ
แต่ว่าก่อนใช้เนี่ยมันเหม็นไหม
ก่อนใช้มันมีฉุนๆหน่อย
มันมีฉุนๆหน่อยเนาะ
ครับครับครับ
ทีนี้ท่านดูดส้วมล่าสุดประมาณช่วงไหนครับ
ก็ประมาณ3-4 เดือนแล้ว
3-4 เดือน
ครับผม
ก่อนใช้เนี่ยท่านไม่ได้ดูด
รถอันนี้
ส้วมเนาะ
ครับ
ก็คือแล้วหลังใช้เนี่ยจริงๆแล้วชื่อนี้นะครับเป็นก่อนอื่นเนี่ยตอนแรกเนี่ยผมตั้งใจว่าจะตั้งชื่อว่าสองวันดีนะครับ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นชื่อซองวานนะครับซองวาน
ครับ
ใช้กี่วันกลิ่นมันหาย
ก็ วันแรก เอาเท
ประมาณกี่
ลงไปก็ วันหลังมาก็ไม่มีกลิ่นเลยครับ
โอเคเนาะครับ
ครับครับ
นะครับ ก็ทีนี้เห็นท่านแจ้งว่ามาใช้ประมาณกี่วันแล้วมันมีความรู้สึกว่ามันเหมือนกับส้วมเราได้ดูดออกแล้วดูดขี้ออกแล้ว
ก็ใช้
ประมาณกี่วันแล้ว
ประมาณ10 กว่าวันแล้วแต่ก่อนมันล้างไม่ค่อยลง
ล้างไม่ค่อยลงนะ
พอใช้น้ำยา
ใช้จุลินทรีย์ตัวนี้นะครับ
จุลินทรีย์ตัวนี้แล้วก็ รู้สึกว่าล้างลง
มันลาดลง
มันลาดลงแล้วก็น้ำก็มันน้ำมันก็อยู่
แล้วก็
ค่อนๆข้างล่าง
ใน ระดับต่ำ
ระดับต่ำครับ
แล้วก็เห็นท่านบอกว่าอะไรนะ
ครับ
เวลาลาดลงมันเสียงดังโจกเนาะ
ดังโจ้ดังโจ้
เหมือนกับส้วมเราดูแล้ว
เราใช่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 ครับ
ใช่ ความลับนะครับก็คือว่าในส่วนของจุลินทรีย์ที่มันสามารถช่วยระงับกลิ่นแล้วเนี่ย เรื่องของส้วมเต็มบ่อยนะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะแก้ไขได้เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าอุจจาระหรือขี้ก็คืออาหารของจุลินทรีย์นั่นเองนะครับไอตัวจุลินทรีย์เนี้ยเวลาลงเราลงไปนะครับ เอาลงไปในโถส้วมนะครับ ทีนี้การใช้ก็คือเราเอาเทลงไปในโถส้วมมันเป็นแบบเม็ดนะครับ อันนี้จะเป็นจุลินทรีย์แบบเม็ดนะครับ เราเทลงไปในโถส้วมแล้วเราราดลงไปในถังส้วม พอมันไปเจอขี้ไปเจออุจจาระจุลินทรีย์นี้ก็ทำการย่อยก็คือกินนะครับ กินกลายเป็นน้ำโดยเฉพาะในเรื่องของไอ้ถังส้วมซึมนะครับ ถังส้วมซึมมันจะมีรูด้านข้าง
มีสี่รู
ตัวใช่ มีประมาณอยู่4รูตัวเนี้ยเวลาจุลินทรีย์มันไปย่อยขี้นะครับ มันไปกินขี้เนี้ยมันจะกลายเป็นน้ำแล้วตรงจุดรูต่างๆเนี่ยมันสามารถที่จะซึมได้นะครับ ปัญหาส้วมที่ ส้วมซึมนะครับทำไม มันไม่ซึมเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าขี้เรานะครับอุจจาระมันไปตันนะครับ มันไม่ทำให้น้ำมันสามารถซึมได้อันนี้ก็ช่วยได้
ครับครับ
ช่วยในเรื่องของการระงับกลิ่นนะครับเรื่องของส้วมห้องน้ำนะครับ แล้วก็เรื่องของการ อยู่ส้วมบ่อย อันนี้ก็สามารถแก้ได้นะครับ แก้หายด้วยนะครับเรื่องนอกจากเรื่องของส้วมแล้วก็จะมีในเรื่องของฟาร์มสัตว์ต่างๆนะครับฟาร์มสัตว์ต่างๆด้วยนะครับฟาร์มไก่นะครับฟาร์มไก่ของผมก็ มีส่งไปให้ อยู่ที่จังหวัดสุพรรณซึ่งค่อนข้างที่จะเป็นฟาร์มไก่ใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นฟาร์มหมูเล็กๆนะครับฟาร์มหมูเล็กฟาร์มหมูใหญ่ได้หมดนะครับผม
ครับผม
ครับผม
รู้สึกว่า
อะไร
กลิ่นในห้องน้ำเวลาเดินเข้าไปผ่านไปมันจะไม่มีกลิ่นครับตอนนี้
อ่ะ
ถือว่าเยี่ยมครับ แต่ก่อนเดินเข้าไป มันมีกลิ่นฉุนๆอยู่ ตอนนี้หายเงียบเลยครับไม่มีครับผม
โอเคนะครับ
ครับ
ขอฝากหน่อยนะครับ อันนี้เป็นจุลินทรีย์ซองวานนะครับ เป็นชนิดกล่องนะครับ อันนี้ก็เป็น ซื้อไปใช้ทั่วๆไปนะครับ มีควรมีเก็บไว้ตามครัวเรือนต่างๆนะครับ อันนี้จะเป็นแบบแผงนะครับ แผงกระดาษนะครับ มีทั้งหมดอยู่ด้วยกัน12นะครับ12ถุงนะครับ12ถุง อันนี้สามารถที่จะไป วางจำหน่ายนะครับ ตามร้านโชห่วยนะครับ ร้านค้าทั่วๆไปตามหมู่บ้านได้นะครับ สนใจก็ติดต่อขอฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับผมก็ขอขอบพระคุณนะครับท่าน
ครับครับ
ท่านประมุขนะครับ
ครับผมครับผม
ผมนะครับผมสวัสดีครับผมครับ
ประมุขครับ ครับผมครับสวัสดีครับ
ปิดตรงไหนล่ะ
ปิดสิ
จบแล้ว
โอเค
โอเค อันนี้ฝากไว้ เอาลง เอาไว้